ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผม Xero 10 ไก่เช่นเคยนะครับ ซึ่งในวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงความรู้สึกของผมหลังจากเล่น Honkai Star Rail มาแล้ว 1 เดือนนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมเนื้อหากัน ผมก็ขอพูดไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าคลิปนี้เนี่ยเกิดมาจากความเขียนส่วนตัวของผมเท่านั้น ดังนั้นถ้ามันไม่ถูกใจใคร ผมก็ขออภัยด้วยนะครับ และในเมื่อเข้าใจตรงกันแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับว่าความรู้สึกของผมหลังจากเล่น Honkai Star Rail มาแล้ว 1 เดือนเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง คลิปนี้เนี่ยก็ตามชื่อคลิปเลยครับ ผมได้เล่น Honkai Star Rail มาแล้ว 1 เดือน และผมก็จะมาพูดถึงสิ่งต่างๆที่ผมได้เจอในเกมนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีในด้านของ gameplay ดีไซน์ตัวละคร ระบบเกม เนื้อเรื่อง และก็เพลงประกอบนะครับ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ไปดูกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ gameplay กันก่อนเลยนะครับ gameplay ของเกมนี้ส่วนตัวผมคิดว่าค่อนข้างเข้าใจง่ายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการโจมตี การใช้ skill หรือการใช้ท่าไม้ตาย แต่อย่างไรก็ตาม ตอนนี้ก็ยังมีสิ่งที่ผมยังไม่เข้าใจอยู่บ้างนะครับ ซึ่งผมก็คิดว่าในอนาคต ผมน่าจะเข้าใจมากขึ้นเลยครับ ถัดมาในด้านของดีไซน์ตัวละคร อันนี้เนี่ยผมยอมรับเลยครับว่าผมตามดูดีไซน์ตัวละครของเกมนี้มานานแล้ว ซึ่งโดยส่วนตัวผมค่อนข้างชอบดีไซน์ตัวละครของเกมนี้นะครับ แต่มันก็ยังไม่ดีพอที่จะสามารถดึงผมมาเล่นเกมนี้ได้ จนกระทั่ง นั่นเลยครับ ตามมาด้วยเรื่องของระบบเกมนะครับ อันนี้ผมบอกเลย มีระบบที่ผมชอบเยอะมาก ซึ่งมันก็จะมีการดองพลังผู้บุกเบิก แชทตัวละครที่ให้เพชร ผู้บุกเบิกเปลี่ยนธาตุได้แล้วของไม่เปลี่ยนตาม Simulate Universe ที่รีทุกสัปดาห์ แล้วก็ระบบที่แสดงจำนวนสมบัติที่ยังไม่เก็บตาม map ครับ เรียกได้ว่าถ้าบางอันในนี้มีในเกนชินเนี่ย ก็คงจะดีไม่น้อยเลยครับ ต่อด้วยในด้านของเนื้อเรื่องกันบ้างนะครับ ผมบอกตามตรงเลยครับ ว่าผมอาจจะวิจารณ์ได้ไม่มากนะครับ เพราะผมเพิ่งเล่นจบแค่ดาวจาริโอซิกเอง เพราะฉะนั้นผมจะขอพูดถึงแค่ตรงนี้แล้วกันนะครับ โดยช่วงที่เรายังอยู่สถานีอวกาศ ผมบอกตามตรงเลยครับว่าผมเกือบหลับเลย แต่ว่ากลับมาได้ตอนช่วงเจอบอส ซึ่งตรงนี้เนี่ยส่วนตัวผมคิดว่าน่าเบื่อไปนิดนึง แต่ก็เข้าใจได้ครับ เพราะมันเป็นแค่ช่วง prologue และต่อมาในดาวจาริโอซิก อันนี้ผมถือว่าทำได้ดีเลยครับ มีขึ้นมีลง แต่โดยรวมคือขึ้นครับ ยิ่งตอนช่วงสุดท้ายเนี่ยเรียกได้ว่าตื่นเต้นมาก จนผมเองก็อยากรู้เลยครับ ว่าเนื้อเรื่องหลังจากนี้เนี่ยจะเป็นยังไงต่อ และนี่ก็เป็นกราฟความรู้สึกของผมตอนเล่นเนื้อเรื่องช่วงต้นจนถึงช่วงจบดาวจาริโอซิกนะครับ ทีนี้ก็มาถึงหัวข้อสุดท้ายกันแล้วนะครับซึ่งก็คือเพลงประกอบครับ หัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่ผมให้ 10 เต็ม 10 แบบไม่ต้องคิดเยอะเลยครับ เพลงทำมาดีมาก ยิ่งเพลงตอนสู้บอสเนี่ยมันมากเลยครับ สมกับที่เป็นค่ายเพลงที่ทำเกมได้นิดหน่อยจริงๆ
力こそ希望だ。
平気よ。ランス戦闘準備。悪い気よ。ほんの気持ちよ。気にしないで。悩んじゃ
และเนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับที่รับชมและรับฟังมาจนถึงตอนนี้ และผมก็บอกตามตรงเลยนะครับว่านี่เป็นคลิปแรกเลยที่ผมเล่น Honkai Star Rail ซึ่งถ้าคุณผู้ชมอยากให้ผมทำคลิป Honkai Star Rail อีกเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นการใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
I'll be waiting till we make it the day to celebrate. I'll be waiting till we make it.